หากพูดถึงชื่อกุนซืออย่างเดวิด มอยส์ ในสายตาแฟนบอลยุคใหม่เขาคงเป็นกุนซือเกรดบีที่กลายเป็นเพียงตัวตลกหลังปีนบันไดมาเล่นของศูนย์อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วล้มเหลวไม่เป็นท่า แต่ในมุมของแฟนบอลเอเวอร์ตันเขาคือกุนซือฝีมือดีที่พาทีมประสบความสำเร็จมากที่สุดแล้ว นับตั้งแต่ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีเปลี่ยนชื่อมาเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งแต่ปี 1992 กุนซือจากแดนขี้เมาเป็นผู้จัดการทีมเพียงคนเดียวของทอฟฟี่สีน้ำเงิน ที่สามารถพาทีมไปเล่นในฟุตบอลยุโรปในถ้วยใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแม้จะร่วงตั้งแต่ไก่โห่ในรอบคัดเลือกก็ตาม ฤดูกาล 2004 ถึง 2005 คือปีทองของมอยและเอเวอร์ตัน เมื่อพวกเขาบินสูงด้วยการจบอันดับ 4 ของตารางคะแนน ซึ่งซีซั่นดังกล่าวสตาร์เด่นของพวกเขากลับเป็นเพียงแค่โนเนมที่เพิ่งย้ายมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยค่าตัวสุดถูกเพียง 2 ล้านปอนด์ ทิมเคฮิลคือดาวซัลโวของทีมในฤดูกาลดังกล่าว หลังยิงในพรีเมียร์ลีกไปถึง 11 ประตู ทั้งๆที่ตำแหน่งโดยแท้จริงของเขาคือกองกลาง แม้จะมีความสูงเพียง 178 เซนติเมตร แต่เจ้าตัวกลับมีจุดเด่นที่ลูกกลางอากาศ สอดขึ้นไปโหม่งบอลตุกตะข่ายจนเป็นภาพชินตาของแฟนบอล การคว้าตัวดาวเตะออสซี่มาอยู่ในถิ่นกูดิสันปาร์ค พูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นดีลที่ดีที่สุดในชีวิตของเดวิดมอยเลยก็ว่าได้ เพราะเมื่อเทียบราคากับผลงานตลอด 8 ปีของเคฮิลกับเอเวอร์ตัน มันเกินคำว่าคุ้มค่าไปมหาศาลแล้ว เคฮิลเริ่มสร้างชื่อหลังยอมตายเอาดาบหน้าย้ายมาจากประเทศออสเตรเลีย มาค้าแข้งในอังกฤษกับมิลวอลก่อนมีส่วนพาทีมคว้าแชมป์ดิวิชั่น 2 ในปี 2001 และในอีก 2 ปีต่อมากลายเป็นม้ามืดทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศ FA คัพแบบเหนือความคาดหมาย เล่ากันว่าเดวิดมอยประทับใจฝีเท้าของทิมเคฮิลตั้งแต่ปี 2002 หลังได้เดินทางเข้าไปดูเกมเพลย์ออฟดิวิชั่น 1 นัดที่เบอร์มิงแฮมพบกับมิลวอลซึ่งเป้าหมายตอนแรกอยากได้กองหน้าตัวใหม่ แต่ดันไปถูกใจกองกลางจอมถล่มประตูแทน พร้อมบอกบิลเคนไลท์ประธานสโมสรที่ไปนั่งชมเกมด้วยกันว่าทำทุกทางเซ็นทิมเคฮิลมาให้ได้ เขาจะช่วยแก้ปัญหาการยิงประตูให้กับทีมของเรา หลังลงเล่นให้กับสิงโตลอนดอน 217 นัดในลีก เจ้าตัวตะบันไป 52 ประตู ในที่สุดปี 2004 ก็ก้าวสู่ความท้าทายครั้งใหม่ ด้วยการเล่นให้กับทีมที่ใหญ่กว่าอย่างเอเวอร์ตันและลีกที่ใหญ่กว่าอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตลอดระยะเวลา 8 ปีในถิ่นกูดิสันปาร์ค เคฮิลคือกำลังสำคัญที่ขาดไม่ได้ของเดวิดมอยและเอเวอร์ตัน ดาวเตะจากแดนจิงโจ้ยิงประตูไปทั้งสิ้น 68 ประตู โดยมีถึง 56 ลูกที่เป็นการยิงในฟุตบอลลีก นอกจากนี้ยังมีถึง 22 ประตูที่เป็นการทำได้จากลูกโหม่ง เทียบสถิติตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกก็สูงถึงอันดับ 6 มีเพียงปีเตอร์เคาโอลิวิเยชีลู คิตติยองเบนเทเก้ และโรเมลูลูกากูเท่านั้นที่ใช้หัวได้ดีกว่า ซึ่งทั้งหมดเป็นกองหน้าต่างจากเขาที่เป็นเพียงกองกลางและสูงเพียง 178 เซนติเมตรเท่านั้น เคฮิลไม่ได้เก่งลูกกลางอากาศเพราะพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่ทุกอย่างมาจากการฝึกฝนอย่างหนัก ทั้งวิ่ง สควอต ลุกนั่ง และฟิตเนสต่างๆ จนทำให้เขามีข้อเท้าที่สามารถสปริงตัวได้สูง มีร่างกายที่แข็งแรงในการสู้ศึกเจ้าเวหา ที่สำคัญต้องรู้จักจังหวะที่พอดี ไม่กระโดดเร็วหรือช้าจนเกินไป และที่ขาดไม่ได้คือกล้ามเนื้อคอที่จะช่วยให้การบังคับลูกโหม่งได้ถูกทิศถูกทางตามที่เจ้าตัวต้องการอยู่เสมอ หลังแยกทางกับยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เคฮิลโลดแล่นอยู่หลายประเทศทั้งนิวยอร์กเรดบูลในอเมริกา เซี่ยงไฮ้เซินหัวในลีกจีน เมลเบิร์นซิตี้ในประเทศบ้านเกิด รีเทิร์นกลับสู่ถิ่นแจ้งเกิดอย่างมิลวอลก่อนจบอาชีพกับซัมเซตปุระในลีกอินเดียด้วยวัย 40 ปี ในนามทีมชาติทิมเคฮิลถือว่าไม่ธรรมดา พอได้เล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายกับออสเตรเลียถึง 4 สมัย ตั้งแต่ 2006 2010 2014 และ 2018 บวกกับ 1 แชมป์เอเชียนคัพในปี 2015 เคฮิลถูกยกให้เป็น1ใน 3 นักเตะระดับตำนานของออสเตรเลีย ร่วมกับมาร์ควิดูก้าและแฮร์รี่คีเวล ซึ่งในสายตาแฟนบอลหลายๆ คนด้วยบุคลิกนักสู้ ความกล้า ความบ้าที่ไม่เป็นสองรองใคร เคฮิลถูกยกให้เป็น number one ขวัญใจคนออสซี่เลยด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามภาพจำของเคฮิลคือช่วงที่เขาพีคที่สุดคงหนีไม่พ้นสมัยเล่นให้กับเอฟเวอร์ตัน ซึ่งวันที่เขาต้องอำลาสโมสรแห่งนี้ได้หลุดประโยชน์สุดซึ้งไว้ว่า ผมต้องขอบคุณทุกๆ คนที่เอเวอร์ตัน จากสโมสรไปจนถึงแฟนบอลที่ยิ่งใหญ่ มันเป็นสิทธิพิเศษที่ได้เป็นผู้เล่นของเอเวอร์ตันตลอด 8 ปีที่ผ่านมา